อ๋อ ง่วงจังเลย เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยครับผมทุกคนตื่นสายกันเลยทีเดียวตะวันนี่ส่องก้นกันแล้วเฮ้ยโอ้โหง่วงนอนอยู่เลยครับผมโอ้โหลูกๆหนูนี่ตื่นกันตั้งแต่ไก่โฮเลยใช่ไหมหนูว่าออกมาโหก่อนเขาเลยใช่ไหมลูก โอ้โหยืนกันหน้าสลอนเลยอือนี่ครับผมก็เป็นพี่ม่วงกับน้องส้มนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวพ่อจะจัดสเต็กเนื้อแรปเตอร์ให้หนูกินกันนะเฮ้ย <laughs> วันนี้ครับผมก็เดี๋ยวจะทำสเต็กเนื้อแรปเตอร์ให้ลูกๆกินซะหน่อยครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวช่วงนี้หนูกินผลไม้รอพ่อไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะกลับมาแล้วเอามาย่างให้กินแบบอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนะลูกๆนะอ่ะ โอเคครับผมไป เดี๋ยวนี้ออกจากบ้านกันก่อนเริ่ม น่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วนะตอนนี้ ดูดิโอ้โหอากาศยามเช้าครับผมช่างปลอดโปร่งเสียเหลือเกิน นี่เป็นไง บรรยากาศได้ครับผมพี่คงยังอยู่ที่นี่อีกยาวๆนะยังไม่รีบไปไหนครับผม โอเคเช้ามาก็ต้องกินอาหารครับผมนะ กินอาหารก่อนเพราะว่าตอนนี้เอออะไรเนี่ย เอาหลังคา หลังคาพี่ยังใช้ไม่หมดอีกเหรอเอาไปติดตรงไหนได้วะเนี่ย ตรงนี้ได้ไหม เออเนี่ยเป็นนะอ่าเนี่ยได้ไหมมันเป็นกันศาสตร์ใช่ไหมทุกคน <laughs> กันศาสตร์บ้านพี่ยังแจ่มครับผมทุกคนสวยเลิศกันเลยทีเดียวครับผมมองให้มันเป็นศิลปะ <laughs> เอาแต่เช้าเลยแล้วก็จ้าครับผมดื่มน้ำครับผมพร้อมกันอาบน้ำไปด้วยเลยนะเช้าเช้าทุกเช้าพี่ต้องหาน้ำอาบนะครับผมอาจจะอืมเห็นไหม บ้านพี่นะผมอาบน้ำแล้วได้ดูแบบว่าได้ชมสัตว์โลกนะผมล้านปีแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะผมนี่เป็นไง <laughs> อาบน้ำแบบไหนครับผมอาบน้ำท่าวัดนะครับผม เออเนี่ยเป็นไงชุ่มชื้นครับผมชุ่มชื่นชุ่มชื่นกันเลยทีเดียว อ่าเป็นไงฮะเลี้ยงปลาไว้ใกล้ๆด้วยครับผมทุกคนโอเค มานี่มานี่ นี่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 มาว่ายกับพ่อนี่มาใกล้ๆนี่เออ เออนี่เป็นไงว่ายน้ำเขาเรียกว่าว่ายน้ำกลางใกล้ชิดนะผมไอหลามอะ <laughs> หางเฉียวหน้าอะไรเมื่อกี้โอเคครับผมก็เดี๋ยวขึ้นก่อน เออชุ่มชื่นละ ตอนนี้เดี๋ยวพี่เติมน้ำไว้เผื่อด้วยครับผมเดี๋ยวเราจะไปเดินล่าเนื้อแรปเตอร์กันนะฮะซึ่งต้องเข้าป่าอยู่แล้วครับผม ของก็อันไหนไม่จำเป็นก็ทิ้งหน่อยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบหนักตัวพี่ไปนะฮะก็นะผมอันนี้เป็นเอาชีวิตรอดไปวันๆนะผม ARK ซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆนะก็อย่างที่บอกครับไม่มีการตัดเล่นไปเรื่อยๆวันต่อวันกันเลยทีเดียวนะผมก็ซีรีส์นี้น่าจะอีกยาวไกลฮะมีเป็นพันๆวันได้เลยมั้ง <laughs> เล่นไปเรื่อยเปื่อยครับผมซีรีส์ดีนะจะไม่ชนกับ ARK บูตอนแน่นอนครับผมเพราะพี่จะลงสลับกันเนาะโอเคครับผมก็ตามนี้เนาะของก็เท่านี้พอ ไป เอาชีวิตรอดไปวันๆนะบางวันก็รอดบางวันก็ไม่รอดครับผม <laughs> เออ ตรงนี้ตรงเนี้ยไอ้ทางถ้าเอาพี่ออกไปทางเนี้ยมันจะเริ่มมี raptor เว้ยเริ่มมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะผมตอนนั้นเห็นไหม raptor วิ่งกันเป็นขบวนพาเหรดเลยแหม เห็นพี่ไม่มีโบล่าหน่อยเอาใหญ่ไอ้ที่บอกอะถ้าไปล่า raptor อะแล้วคือเราไม่มีโบล่าเนี่ยมันยากมากเว้ยที่จะแบบจัดการมันได้อะธนูคุณต้องแรงมากอะแบบเอออย่างที่พี่เล่นอาร์คบูตอนเห็นไหมของมันจะสีฟ้าแล้วก็แรงๆหน่อยใช่ไหมมันก็จะแบบยิงตึ้มเดียวฮะ raptor หงายอันนั้นน่ะมันใช่อยู่ แต่ถ้าเกิดไปตัวตัวเพียวๆฮะเกาะก็ไม่มีอย่างนี้นะผมบอกเลยว่าหนาวฮะถ้าไม่ใช้โบล่า <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะทำพวกลูกธนูด้วยวันนี้เนาะ เพราะว่าต้องเอาไปสอยนะผมปาโบล่าไปแล้วขวานอะไรไปฟันเนี่ยมันก็จะแบบหนักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวตายก่อนนะผมเอาธนูยิงดีกว่าครับผม เดิมเดิม ในป่านี้จะมีไหมเนี่ย เดิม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 เออพี่จำได้แล้วไอ้คาโน่ตรงนั้นอะที่พี่เคยเห็นเนี่ยมัน เออเออนั่นไงยังอยู่ครับผมคาโน่มันมีตัวเดียวเลยนะที่เกิดแถวบ้านพี่เนี่ย เดี๋ยวพี่ยังไงพี่ต้องล้มมันให้ได้ทักวันหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่ได้ครับผมคาโน่นี่จำจำไม่ได้ว่าเอาโบล่าไปปาได้ไหม ลืมครับผม <laughs> ถ้าปาได้นี่เสร็จนะคาโน่นะ เดี๋ยวพี่เอาฟินก่อนแล้วกันนะครับผม สับไปเรื่อยฮะเราก็คุยกันไปยาวๆชิวๆว่าผมน่าจะแบบ ได้อยู่นะวันละประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้ครับผม ตึบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหินนี้ หินนี้เป็นอันมาตาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเจาะเท่าไหร่ก็ไม่แตกพี่แก๊กจะแตกแทนแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย นี่ได้ลูกดอกเพิ่มด้วยนะผม อันนี้ก่อนนี่เราเอาแค่ฟินครับผมอย่างที่บอก โอ้โห จะคราฟลูกดอกไปกดคราฟธนู <laughs> เอาแต่เช้าเลยปามีก็มันงัวเงียครับผมทุกคนนอนตอนดึกไปหน่อยฮะมันก็เลยแบบเออตื่นมางัวเงียนะ <laughs> ตื่นมางัวเงียอย่างจัดเลยครับผม เกฮะ เดี๋ยวพี่อ่าเดี๋ยวพี่จะลงไปหา raptor ข้างล่างมันต้องมันต้องอยู่ข้างล่างดิมันต้องตอนนั้นนี่มันอยู่กับคาโน่นะ เราต้องเดินไปอย่างระมัดระวังครับผมเออ ครับ ครับทางนี้มีไหมอ่า ไม่มีครับผมเราไปต่อครับผม ตึมตึม ตึมโอ้โหขึ้นมาแล้วว่าสัญลักษณ์นะผมสัญลักษณ์นะฮะ เอาแล้วไงจะโผล่มาตรงไหนแล้วไง เฮ้ยอะ ก็นะผมอันนี้พี่ไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดแบบว่าไม่มีวันตายครับผมเล่นเอาชีวิตรอดแบบตายก็คือตายครับผมแค่เอาชีวิตรอดไปวันๆนะ <laughs> มามาเออนี่ไงนี่ไงมาโดนก่อนเลยตัวแรกโดนก่อนเลยตัวแรกอืมมาดิ โดนโดน อืมโอ้โหเลเวลแปดสิบห้า โอ้โหโอ้ยเรียบร้อยไปครับผมโบล่าเนี่ยก็มันก็อยู่พักหนึ่งนะ อยู่พักหนึ่งเลย เดี๋ยวจะเอาเนื้อก่อนเอ้ย ไอ้แมลงปออะไรของมันวะเฮ้ยโอ้โห เอาแต่เริ่มเลยไอ้แมงปอจะเก็บเนื้อโอ้โห โอ้โหข้าวตาล้มมันได้แล้วเองอะไรของอะไรของอะไรของพวกเองเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไอ้แมงปอมาแย่งมาแย่งเนื้อว่าเฮ้ยโอ้โห เหลือจะเชื่อฮะเนื้อแรปเตอร์พี่ ซีดเลย อ้าวมีหนังกระติกว่าทุกคนได้อยู่ครับผมพอดีเลยไม่ต้องคราฟเลยฮะ ก็ได้ผมโบล่าเนี่ยความจริงมันก็ล็อกพักหนึ่งนะพักใหญ่ๆนะแต่วันนี้พี่ก็เสียวนะเมื่อกี้พี่อยากจะแบบปล่อยก่อนด้วยซ้ำครับผมแล้วค่อยล็อกอีกทีนะเพราะว่ากลัวมันยิงไม่ถึง <laughs> แต่ยิงถึงอยู่ครับผมยิงถึงอยู่ถ้าเรามั่นใจโอ้โห โอ้ได้หมวกว่าได้หมวกว่าโอเคได้อยู่ครับผม ใช้ไบโบเยอะหน่อยครับผมเดี๋ยวเราเก็บได้แล้วเราค่อยครับ ก็เก็บของตามปกตินะฮะมันก็ไม่มีอะไรฮะวันๆเราก็ ระหว่างวันนะผมอย่างวันนี้พี่มั่นใจว่าจะทำเนื้อสเต็กให้ลูกกินนะอ่ะจริงๆพี่อยากกะตุนเนื้ออาหารนะผมก็เลยแบบเออมันก็ต้องออกมาล่าใช่ไหม พี่ไม่กินเนื้อพวกไดโนเสาร์ใจดีอยู่แล้วนะผม <laughs> อ่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับผมพี่เนี่ย เพราะฉะนั้นพี่ต้องไปกินเนื้อไดโนเสาร์ดุร้ายครับผมอย่างเช่นดิโลแรปเตอร์อะไรพวกนี้ครับผมคานงคาโน่เนี่ย เออเออดูมันดูมันมันกำลังกัดเลยครับผม ดิโลนะฮะแล้วโอ้โห ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้เห็นดิโลแล้วทำไมถึงมีหน้าสัตว์ดุร้ายขึ้นมา แหมพี่เล็บยาวของเรานี่เองครับผมในโหมดบูตอนใช่ไหม หรือโหมดไหนวะพี่จำไม่ได้ในมูตอนหรือว่าที่พี่เคยเล่นออนไลน์ครั้งหนึ่งวะที่พี่แบบไปเจอ <laughs> ไปเจอเจ้าเล็บยาวนะผมหัวตายมานะฮะเพราะฉะนั้นนะผมมันคืออริกับพี่ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ไม่มีทางดีอ่ะมันแน่อ๋อดักนะ พี่ไม่มีทางดีอ่ะมันแน่นอนครับผมต่อให้แค่ไหนพี่ก็ไม่มองว่ามันเป็นไดโนเสาร์ใจดีครับผมมันไม่มีทางเป็นคนใจดีเว้ย พี่แค่เข้าไปหาเฉยๆพี่ไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ โอ้ยตรงนู้นมีตุ๊กเก้ด้วยว่ะ ตุ๊กเก้ว่ะ อ๋อ เล็บยาวเล็บยาวเนี่ยโบล่าก็ล็อกไม่ได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดตีเนี่ยก็คือต้องอยู่ที่สูงเท่านั้นนะผมหรือว่าจะเป็นแบบ เรียกอะไรอ่ะคือวิ่งเหรอก็พี่ตกปกติพี่อยู่ที่สูงนะไม่อยากปะทะครับผม ตรงนู้น อุ้ยแรปเตอร์โอ้ยอุ้ยกำลังไล่พาราซอเลยโอ้โหแต่มันมีสองครับผม โอ้ยสามเลยวะ มันมีสามเลยวะทุกคน โอ้ยโอ้ยเราต้องกำจัดทีละตัวนะฮะถ้าเกิดสามตัวมาเนี่ยพี่ปาไปตัวหนึ่งอีกสองตัววิ่งเข้ามาหวดยับแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นโอ้ยวันนี้เราอยากกินเนื้อแรปเตอร์ทำไมไม่อยากกินเนื้อแบบเออพาราตรงพาราซอวะไอ้ปามี่ <laughs> ทำไมคุณไม่อยากกินเนื้ออะไรที่แบบง่ายๆหน่อย ครับผมเราต้องใช้ประโยชน์ของสิ่งของครับผมหนึ่งสองปั๊บโอ้โหเรียบร้อยฮะ เราเป็นมนุษย์ครับผมเรามีมันสมองกว่าไดโนเสาร์แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นพี่ต้องขอที่สูงก็ไว้อ้าวโห เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ้าเข้ามาตรงนี้มากๆเดี๋ยวมันมันเห็นขึ้นมานะไอ้ไอ้นี้ครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเห็นไม่เห็นนะฮะถึงพี่หลบอ้าวโหยมันมาเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วรับไอ้อ้อตกไปแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยเมื่อกี้ครับผมเอามาโดดไปคืนโอ้ยดีนะมันกลับไปหันกัดไอดอลโอ้โหไอ้ปามี่เกือบแล้วไงแล้วสามตัวด้วยตายตายตายวันนี้อย่างเกียดตายอย่างเกียดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยก็ปั๊บปั๊บปั๊บมามาดิมาดิโอ้โหดูเหมือนโดนพี่โดนล็อกปะวะไม่โดนเว้ยในน้ำนะผมบอกเลยในน้ำเนี่ยคือคือการฆ่าแรปเตอร์ไม่จำเป็นต้องเอาแต่นี่ไงแต่ไม่จำเป็นต้องแต่โบล่านะผม เอาเกือบตายไหมล่ะพี่นะ <laughs> ลงโอ้โหมันมาอีกตัวแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยไม่ให้พักเลยไม่ให้พักเลยลงน้ำก็ได้นะผมเพราะแรปเตอร์มันจะถึงจะคุบไม่ได้นะฮะมันจะว่ายบนผิวน้ำแบบนี้ถ้าน้ำลึกหน่อยเดี๋ยวมันหันหนีกลับเองเออเรียบร้อยไปดิสองตัวไปดิโอ้โห โอ้โห ลากแรปเตอร์มากินใต้น้ำครับผมทุกคน <laughs> โอเค เอาเนื้อแรปเตอร์กลับบ้านครับผมสามตัวฮะก็อย่างที่บอกนะครับผมมันก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับผมแรปเตอร์เนี่ยถ้าเจอบนบกก็ต้องโบล่าเท่านั้นนะคุณไม่มีทางวิ่งหนีมันทันอ่ะพี่พูดเลยอ่ะ ถ้ามันมันจะพูดยังไงเดียมันไม่ได้มีปรับคูณนะผม ไข่อะไรวะเนี่ย โอ้ไข่เฮ้ยไข่นกยักษ์ เฮ้ย มันมีนกยักษ์แถวนี้ด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ยเพิ่งมาวันที่สี่มีนกยักษ์แล้วเฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหคนน้องหิวอ่ะ อ๋อ ก็นะผมแนะนำฮะเราลากและเต๋อลงมาตีในน้ำดีกว่าครับผมมันจะยิ่งยวดกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเจอข้างบนก็ต้องฟาดโบล่าไปแต่ถ้าเจอในน้ำเนี่ยเราได้เปรียบกว่าเยอะนะผมมันตะปบเราไม่ได้นะมันจะเหมือนตอนที่ยังไม่ปรับ พี แอล ซี ดี แอล ซี มานะผมตอนนั้นยังไม่มีท่าตะปบเลยเมื่อก่อนอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เหมือนมันอยู่แถวนี้ครับผม มันขึ้นบอกอยู่นะฮะโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังกัดกระเต่าเลยครับผม โอเคได้ดิเนี่ยถ้าบนบกพี่ก็ต้อง ใจใจใจนิดนึงครับผม <laughs> ต้องวัดใจนิดนึงฮะ ต้องไว้ใจแรปเตอร์ฮะว่ามันจะไม่มาต้องไว้ใจมันก่อนนะผมเออเรียบร้อยไปแล้ว เออ โอเคเต่าเป็นไงอ่าฮะในโหมดบูตอนนายช่วยเราเราเลยกลับมาช่วยนายนี่เป็นไง <laughs> บุญคุณต้องทดแทนครับผมแค้นต้องชำระนะ <laughs> ไม่ใช่ครับผมอะไรอนุโลมได้ก็ปล่อยไปนะฮะเออเหมือนที่พี่ปล่อยไอ้เล็บยาวไปเมื่อกี้ไงใช่ไหม <laughs> พี่ฮะจริงเหรอฮะที่ปล่อยเล็บยาวเห็นหมดบูตอนฆ่าประจำเลยฮะ <laughs> คืออันนั้นมันเจ็บใจนิดนึงครับผม อ่าตอนนี้พี่ยังทำอะไรมันไม่ได้ไง เกียร์ผมก็ได้เนื้อพอสมควรแล้วมานี่ มานี่ เดินมานี่มากว้างๆนี่ ทีหลังอย่าห้าวกับพี่เข้าใจไหมดูไอ้แรปเตอร์ตัวนี้เป็นตัวอย่าง ดูกันไว้เออเป็นไงบอกแรปเตอร์ครับผมบอกไอ้พวกแรปเตอร์ทั้งหลายนะฮะมันจะได้ไม่ต้องมาพุ่งๆมาโจมตีพี่ครับผมยิ่งชอบลุมอยู่ <laughs> โอเคนี่พี่ได้กี่ตัวแล้ววะสี่แล้วนะ สี่แล้วผมเอาสักห้าตัวพอนะผมน่าจะเป็นเนื้อสเต็กก้อนโตอยู่ โอเคแถวนี้ไม่มีแล้ววะ สบายบือและปลอดโปร่งมาก ก็ในส่วน engram นะผมเดี๋ยวพี่จะอัพหม้อนะผมอ้อหม้อเนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้นะผม แล้วก็เลเวลถัดไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของพวกที่ขี่อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เป็น พวกบ้านไม้อะไรอย่างงี้ครับผม ก็เลยอัพมาเรื่อยๆครับผม engram เนี่ยถ้าเราใช้เต็มไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีใหม่ได้นะผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยสอนแล้วกันนะ คือทำให้ engram กลับมาใหม่ฮะแต่เลเวลก็คือกลับมาหนึ่งเหมือนกันนะเออ เริ่มใหม่ครับผมก็คือแบบเดี๋ยวเราไปบวกเลเวลใหม่เอานะครับผมได้ engram ด้วยมาฝึกใหม่ครับโอ้โห อยากกินแต่เนื้อ raptor วันนี้พ่วงเนื้อโนเก้ไปหน่อยแล้วกันเฮ้ย ไหนๆก็เจอแล้วมา กำลังหมกโอ้ยสะบัดด้วยมันสะบัดด้วยกำลังหมกมุ่นกับเต่าอีกแล้วไม่รู้ซะแล้วปาล์มเพื่อนเต่าเฮ้ย เอ้ยไม่รู้ซะแล้วไอ้ปาล์มเพื่อนเต่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังยังยังโอ้โหเรียบร้อยครับผม เนื้อนี้ข้าขอเธอเพื่อน นายเต่าน้อย เป็นไง เป็นไง อ่า มาหาเนื้อแรปเตอร์ได้เนื้อตุ๊กเคด้วยครับผม ก็ได้ผมพี่ก็ออกเดินทางไปเรื่อยเปื่อยของพี่ครับผมเพราะว่ามันต้องไปบ้านนี้แล้วก็ไปปลูกบ้านตรงนั้นใช่ไหมก็ดูกันไปยาวๆครับผมทุกคนช่วงแรกๆแนะนำคนเล่นใหม่นะผมก็บางคนเล่นใหม่ๆอ่ะเหมือนพี่เนี่ยพี่ก็อาจจะกลัวเจ้าแรปเตอร์เมื่อก่อนมันยังไม่มีท่าตะปบด้วยนะเว้ยเดี๋ยวนี้มีท่าตะปบยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะผม คือช่วงแรกๆถ้าเกิดโดนมันตะปบแทบจะไม่มีทางสู้มันได้เลยครับผม เออเดี๋ยวพี่ลองให้มันตะปบให้ดูไป <laughs> แต่อย่าดีกว่านะผมเออเดี๋ยวตายฟรีนะฮะ ไม่มีเลยว่ะ raptor มันหายไปไหนหมดวะ เพราะฉะนั้นเอ้ยเอ้ยพาราซอวิ่งโอ้โหมาแล้วครับผมมาแล้ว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  เออมันไปแล้วเอ้ยทำไมโอ้ยค้างเอ้า <laughs> เอาเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลยครับผมทุกคนโอ้โหเลเวลร้อยด้วยไม่ได้ตั้งใจเลยครับผมมันวิ่งมานะฮะไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหวิ่งมาโดนเองนะฮะ เออมามาเดี๋ยวเวียงบูล่าอีกทีเฮ้ยความจริงพี่ยิงมันต่อก็ ก็น่าจะทันอยู่นะแต่เอาชัวร์ครับผมคือเราเล่นชัวร์เราต้องให้มันล็อก ล็อกอีกรอบนะ เดี๋ยวมันวิ่งมาแล้วพี่ล็อกขามันอีกทีแล้วก็ยิงครับผม มา นี่ไงนี่ไงเอ้ยไม่เอ้ยทำไมไม่ล็อกทำไมไม่ล็อกโอ้โหลูกนี้ยิงให้ตายก็ดีไอ้ป้า แต่เอาชัวร์ครับผมคือเราเล่นชัวร์เราต้องให้มันล็อก ล็อกอีกรอบนะ ทำไมไม่ล็อก เออถามก่อนทำไมทำไมมึงถึงไม่ แล้วทำไมถึงไม่ยิงไอ้ปามี่ยิงต่อมันก็ตายแล้วปะวะ เฮ้ยเพื่อนฮัลโหล โอ้โหเล่นไม่ได้ดังใจเลย <laughs> บ่นบ่นพี่บ่นให้แล้วนะฮะไม่ต้องบ่นพี่ต่อนะผม <laughs> ถ้าเมื่อกี้พี่ยิงมันนะมันก็ตายแล้วครับผมทุกคนแต่มันไม่มีสีสันเฮ้ย ช่องพี่ถ้าเกิดมันไม่มีการตายหรือการแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีสีสันไงเดี๋ยวมันจะโหดไปครับผมทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันจะโหดไปก็มาว่ะเออแล้วลองเล่นตายบ้างใช่ไหมเออ นะมือถือครับผมเรื่องปกติอะในของการที่มันไม่มีอะไรปรับมากครับผมมันก็จะเหนื่อยๆหน่อย <laughs> เรียกว่าเหนื่อยๆหน่อยแล้วกันนะฮะในการเล่นถ้าใครได้ลองมาสัมผัส ARK มือถือแบบไม่มี God Mode ไม่ใช้ God Mode แบบเนี้ยที่พี่กำลังเล่นอยู่เนี่ยจะรู้ว่ามันเหนื่อยจริงๆนะเว้ยกว่าจะผ่านแต่ละเลเวลกว่าจะผ่านแต่ละวันนะผมช่วงนี้ช่วงแรกๆอ๋อ ให้มันไปเถอะให้มันไปเถอะนั่นแหละให้มันไป โอ้โห ตืดึมตืดึม ตืดึมตืดึมตืดึมลงดีละต้นไม้ครับผมเออไปไปมันไปแล้วมันไปละ ไอ้มันได้อย่างนี้ ไอ้ อ้าวไข่แรปเตอร์ครับผมทุกคน อ้าวมามา มาบุญคุณต้องทดแทนรู้จักเปล่าเอ้ยเฮ้ มานี่มานี่ แค้นต้องชำเลืองครับผม <laughs> อยู่ไหนแล้วเต๋อ ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนรีบมา คราวนี้ไม่ปล่อยเมื่อกี้คือเฮ้ยโอ้โหคือรูปหน้าไดโนเสาร์ดูร้ายรู้เลย ไอ้เล็บยาวครับผม <laughs> ถ้าเป็นแรปเตอร์ไม่ถ้าเป็นแรปเตอร์มันวิ่งมาแล้วเว้ยแรปเตอร์คือใครเจอมันมันวิ่งมาเลยมันไม่รีรอหรอกไอเนี่ย คือขนาดหลบหลังต้นไม้มันเห็นได้ไงไม่รู้มันได้กลิ่นครับผม มา โยนไข่แล้วนะ แล้วเต๋ออยู่ไหนฮัลโหลไอ้หนู จุกลู <laughs> เออเออไม่มาจริงใช่ไหมไม่มางั้นกินไข่แล้วนะแล้วเต๋อ เงียบก็ให้เป็นไงครับผมเรียบร้อยฮะ ไม่มาอยากไม่มาเองอ่ะ เออ มาตีข้าแล้วก็ทิ้งไข่ไว้เหรออย่าห้าวอย่าเล่าหรือเห็นพี่อ่อยให้หน่อยนี่เอาใหญ่ <laughs> เลเวลพี่ก็ตอนนี้ประมาณสิบสองแล้วนะ เออก็ ก็ได้อยู่ครับผมก็เรื่อยๆครับผม มันน่าจะใช่อยู่ไหม มันน่าจะใช่ตัวนั้นไหม ใช่เลยว่ะมันสีฟ้าแต่ไม่รู้มันใช่เลเวลร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับผมฟุบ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 อีไอ้นั่นไงไอ้ตัวนี้ไง อย่าอยู่อย่าไม่โดนอย่าอยู่เลยเองเอออย่าอย่าอยู่เลยรอบนี้ไม่มีคำว่าปราณีแขนนี้ต้องชำเลืองเป็นไงล่ะแขนนี้ต้องชำเลืองไอ้หนู ฮัสโซ เอาครับผมก็เนื้อแรปเตอร์ห้าตัวเข้าให้แล้วนะผมมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ล่าครับผมมานี่มานี่มานี่โคตรฐาน เจอเจอเจอมานี่มานี่โอ้โหหนืดเหลือเกินครับผม เฮ้ย เอ็งอย่าห้าวหาญกับพี่ให้มันมากนะไอ้แรปเตอร์ เข้าใจ ขอร้องอย่าห้าวหาญกับพี่ให้มากนะเข้าใจเข้าใจหึ <laughs> โอเคครับผมก็เป็นไง easy ครับผมทุกคน <laughs> ปากดีเดี๋ยวซีรีส์เข้าอีกอะเออเดี๋ยวคนเขาก็หมั่นไส้กันหรอกไอ้ปามี่ <laughs> ก็คือแบบที่พี่ตายอ่ะคือคือพี่อยากให้มันได้สัมผัส ลิ้มรสเนื้อพี่อะไรนิดนึงครับผม <laughs> แล้วค่อยมากลับมาจัดการใช่ไหมเออ ไปครับผมก็เดี๋ยวเราไปกันต่อฮะเนื้อแรปเตอร์นี่มันช่างหอมหวานครับผมเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนเออน้องส้มกับพี่พี่ม่วงนะผมกำลังรอพี่อยู่ กำลังรอกินสเต็กอยู่นะผมเพราะฉะนั้นก็ รีบกลับเลยครับผม เล่นระหว่างวันมันก็ดีอยู่นะไปเรื่อยๆนะช่วงแรกทุกคนจะเห็นว่าเลเวลมันขึ้นเร็วใช่ไหมเดี๋ยวหลังๆจะหนืดครับผมเพราะว่าเล่นในโหมดเนี้ยพี่จะไม่ฟาร์มด้วยนะพี่ก็จะอาศัยหาเนื้อเนี่ยเพื่อการฟาร์มนะผมที่พี่กำลังหาเนื้อแรปเตอร์อะไรพวกเนี้ยพี่ฟาร์มอยู่ในตัวด้วยเนาะ โอเคครับผมก็ น่าจะเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวพี่เดินไปเอง แผนดงแผนที่ก็ใช้บ้างเป็นบางเวลาครับผมอย่าไปใช้บ่อยฮะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าเออขาดตอนเดี๋ยว loot drop นี่พี่ขอเก็บเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนเนาะ เพราะว่ามันจะไม่เก็บมันก็ไม่ใช่นะเขาเอามาให้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ถ้าใครเติม Primal Pass จะได้เนาะจะได้แต่ละเดือนเดือนละแค่ครั้งเดียวนะครับผมเป็นของดีอยู่นะก็ถือว่าเป็นของดีครับผมทุกคนก็ลองเก็บกันได้นะครับ แต่ว่าพี่อาจจะไม่ได้เอามาใช้ครับเอาของอะไรพวกนี้หรอก โอเคไม่น่าจะได้ของง่ายๆเพราะว่าอานสีฟ้าอะไรพวกเนี้ยมันใช้เวลานานนะผมกว่าจะหาของได้แล้วก็อันนี้ผมเผื่อใครไม่รู้นะฮะเป็นอึของป๊อปคอร์นนะผมก็ เดี๋ยวพี่กินโชว์เลยดีกว่าทุกคนคิดว่าผู้เล่นใหม่ครับผมน่าจะแบบว่าอยากรู้อยากรู้แน่นอนนะผมว่ามันกินแล้วจะเป็นไงมา <coughs> ตามสภาพครับผมทุกคน ใครเห็นอะไรสีลุงๆแบบนี้ครับผมใครที่แบบว่าเอาไพมอนพาร์ทมาเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงหรือมันคืออะไรยังไงครับผมนี่พี่บอกให้แล้วไง ขอตัวกลับบ้านนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นไออาร์บูตอนพี่ตัดแล้วจริงๆ พี่จะตัดโจ้นี้ออกนะแต่มันเป็น ARK เอาชีวิตรอดไปวันๆนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนครับผมดูคนเมาคนนี้ไปก่อนละกันนะฮะ <laughs> ตาลายครับผมวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมยังไงก็ไม่หรอก เออ ตอนนี้ไม่รู้มืดหรือสว่างนะผมสีมันเนี่ย <laughs> จังจ้าซะเหลือเกิน <laughs> บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย จะถึงบ้านไหมวันเนี้ยดีถ้ามีแผนที่ถ้าไม่มีแผนที่ไอ้ชายคนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกศิษย์ <laughs> ลูกศิษย์ทุยลูกศิษย์โซโลดีๆเนี่ยแหละครับผมเออนี่ไงแผนที่ก็โซโลมันไม่ค่อยชอบดูแผนที่อ่ะใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเคครับผมถึงบ้านแล้วนะฮะโอ้โหลายตากันเลยทีเดียวครับผมก็ ขายเครื่องใต้ยังไงขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมเดี๋ยวพี่ย่างเนื้อแรปเตอร์กันเลยเดี๋ยวจะทำสเต็กให้ลูกกินนะ <laughs> เออวันนี้เป็นไงเนื้อสเต็ก เนื้อแรปเตอร์มาแล้วสเต็กเนื้อแรปเตอร์ครับผมนี่เป็นไง เอามาเต็มเว้ย เต็มเว้ยออกมาอ่ะเดี๋ยวย่างไฟครับผมย่างให้มันหอมกรุ่นก่อนนะฮะแล้วก็เอามาปรุงเครื่อง <laughs> เออเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ สเต็กเนื้อแรปเตอร์วะเฮ้ย โอเคครับผมอันนี้อาบน้ำยำเย็นนะฮะทุกคน มาดิเฮ้ยอย่าห้าวกับพี่ไอ้หนู เฮ้ยไอ้หลานบ้านพี่เนี่ยทำไมน่ารักน่าชังจังเลยอะทุกคน <laughs> เอออย่าเลี้ยวกลับอย่าเลี้ยวกลับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลี้ยวกลับเฮ้ยมานี่มานี่หน่อย <laughs> มันมึนหรือมันเมาวะเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โหเมกาโลดอนเป็นไงนี่แค่สัมผัสนะผมลูบได้ฮะลูบได้มันปลาเลี้ยงบ้านพี่เอง เออ สีนี่คือแบบตอนนี้มันยังเย็นอยู่ใช่ไหมโอ้โห เมื่อกี้มันคือแบบ โอ้โห อ้าวนึก <laughs> พี่นึกว่าแรปเตอร์อยู่ตอนแรกเห็นมันขึ้นในรูปไดโนเสาร์ดุร้ายแล้วผม ทางนี้ไม่น่าจะมีแรปเตอร์แล้วพี่กวาดล้างหมดแล้วนะจะมีก็แต่คาโน่นะแล้วผมกำลังเดินมาแล้ว แรปเตอร์ไม่มีว่ะแถวนี้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้คาโน่ผมจะไปบ้านพี่แล้วเฮ้ย <laughs> ใช่ไหม เอ้าโอ้โหมันกำลังขึ้นไปบ้านพี่ จี๊ดเลย จี๊ดเลย โอ้โหไปแล้วคาโดโอ้โหไปแล้วไปแล้ว คาโน <laughs> บ้านพี่นะตรงนั้นนะเฮ้ยไอ้หมูวิ่งไปทางอื่นดิ โอ้โหวิ่งเลี้ยวซะด้วย ตอนแรกกำลังงงมันจะไปทางไหน เอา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 ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมบวกกับคาโน่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินเนื้อคาโน่อีกตัวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยดีนะมันวิ่งไปนู่นครับผม <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ไม่ไหวแล้วฮะตาลายขายจะเป็นลมครับผมเดี๋ยวเนื้อ โอ้ลูกพ่อ พ่อไม่ไหวแล้วนะน้องส้มกับพี่พ่วงเดี๋ยววันนี้พ่อขอนอนพักก่อนเดี๋ยวหนูลงไปกินได้เลยนะสเต็กพ่อย่างไว้ให้เรียบร้อยใส่เครื่องปรุงเสร็จ เรียบร้อย <laughs> โอเคนะลูกนะหิวก็ไปหากินเลยวันนี้พ่อไม่ไหวแล้วเฮ้ยเหมือนตาลายคล้ายจะเป็นลมยังไงก็ไม่รู้ครับผมโอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมไม่รู้ว่ามันมืดหรือยังนะผม โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าไม่น่าลองเลย